วินาทีเศร้าน้องปีใหม่ ลอยอังคารโบกมือลาคุณตา หลังปล่อยโฮกลางพิธีงาน เป็นวินาทีที่สุดเศร้า เมื่อน้องปีใหม่ได้มาลอยอังคารโบกมือลาคุณตา หลังปล่อยโฮกลางพิธีงาน เสร็จสิ้นแล้วสำหรับพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์คุณพ่อของแอฟทักษอร บรรยากาศวันที่ 7 ตุลาคมที่วัดธาตุทอง เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ในงานนั้นก็มีญาติผู้ใหญ่และพี่น้องในวงการบันเทิง มาร่วมส่งคุณพ่ออนุสรณ์อย่างมากมาย ในบางช่วงของพิธีแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่ ในวันทำพิธีสุดท้าย จนทางแอฟทักษอรนั้นต้องรีบเดินไปปลอบลูกสาว ท่ามกลางคนในงานที่เห็นใจสองแม่ลูกจำนวนมาก เป็นวินาทีที่สุดเศร้าเมื่อน้องปีใหม่นั้นได้มาลอยอังคารโบกมือลาคุณตา หลังปล่อยโฮกลางพิธีงาน ผู้จัดการส่วนตัวของแอฟทักษอรได้โพสต์ข้อความมาส่งคุณตาค่ะ เธอได้เผยภาพขณะน้องปีใหม่โบกมือลาคุณตาเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วย